สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 2 เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ภายใต้การบริหารงานของนายมานพพุทธวงศ์ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ มีบุคลากรจำนวน 117 คน โดยมีวิสัยทัศน์เป็นหนึ่งด้านบริการนำระบบการขนส่งทางถนนสู่มาตรฐานสากลประชาชนมีส่วนร่วม ตามพันธกิจได้สำรวจความต้องการและความคาดหวัง แล้วนำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อออกแบบอาคารสถานที่ ออกแบบระบบงานบริการ จัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมต่อการบริการ นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาให้บริการ จัดให้มีเกณฑ์ด้านกายภาพได้ครบถ้วน จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้ผู้รับบริการ สามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้ง่ายและสะดวก มีงานบริการด้านทะเบียนรถ ด้านใบอนุญาตขับรถ ด้านตรวจสภาพรถ ด้านประกอบการขนส่ง งานรับเรื่องราวร้องทุกข์ งานข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐอื่น เปิดให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง ในวันเสาร์อาทิตย์ ให้บริการรับชำระภาษีแบบเลื่อนล้อต่อภาษี ให้บริการอบรมและทดสอบผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถ โครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ และให้บริการตรวจสภาพรถ ได้จัดบุคลากรให้บริการอย่างเพียงพอและเหมาะสม นำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการ สามารถให้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา รวมถึงจัดให้มีงานบริการผ่านระบบออนไลน์ มีคู่มือสำหรับการจัดการข้อร้องเรียน มีช่องทางการให้คำปรึกษา รับเรื่องร้องเรียน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองท่องเที่ยว มีชาวต่างชาติเข้าใช้บริการมาก จึงได้จัดให้มีบริการห้องอบรมภาษาต่างประเทศสำหรับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถใหม่ และมีการอบรมภาษาอังกฤษก่อนต่ออายุใบอนุญาตขับรถผ่านเว็บไซต์ และจัดเคาน์เตอร์บริการชาวต่างชาติ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ภาษาต่างประเทศ ได้จัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่องกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินต่างๆ มีการทบทวนแผนให้เป็นปัจจุบัน มีการประชุมสร้างความเข้าใจให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบ ได้พัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ ได้นำการบริหารจัดการของฐานข้อมูลกรมการขนส่งทางบกที่มีข้อมูลสถิติการปฏิบัติงานนำสถิติมาวิเคราะห์ระบบการให้บริการ จากสถิติพบว่าผู้รับบริการส่วนใหญ่มาใช้บริการชำระภาษีจึงได้ปรับปรุงลดขั้นตอนโดยยกเลิกคำขอใช้วิธีเชื่อมโยงข้อมูลประกันภัยและผลการตรวจสภาพรถจากสถานตรวจสภาพรถเอกชนเพื่อลดภาระด้านเอกสารและลดระยะเวลาการให้บริการเพิ่มช่องทางการให้บริการชำระภาษีผ่านหน่วยงานภายนอกชำระภาษีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปพลิเคชันซึ่งสามารถแสดงสถานะการรับบริการได้ด้านใบอนุญาตขับรถพบว่า
ผู้มารับบริการส่วนใหญ่มาต่ออายุใบอนุญาต ซึ่งต้องอบรมก่อนต่ออายุ
จึงได้เพิ่มช่องทางการอบรมความรู้ก่อนต่ออายุใบอนุญาตขับรถผ่านระบบออนไลน์ มีงานบริการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 2 ได้สำรวจความพึงพอใจผู้รับบริการอย่างต่อเนื่องเพื่อนำผลการสำรวจมาพัฒนาปรับปรุงงานบริการและตอบสนองความต้องการความคาดหวังของผู้รับบริการให้ดีที่สุดตามแนวทางการขับเคลื่อนของศูนย์ราชการสะดวก ผลการสำรวจอยู่ในระดับร้อยละ 98.75 และยังมุ่งเน้นพัฒนาคนด้วยนวัตกรรมพัฒนางานด้วยเทคโนโลยีสู่องค์กรแห่งนวัตกรรมพัฒนาการให้บริการให้มีมาตรฐานสะดวกรวดเร็วสถานที่เข้าถึงง่ายและยกระดับองค์กรให้มีประสิทธิภาพในการให้บริการอย่างยั่งยืน